มีกี่เหรียญนะลูกเมื่อกี้
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบบาท ยี่สิบเก้าเหรียญ เออ จะได้ของขวัญวันเด็กไหมวันนี้ วันนี้วันเด็กนะ
อันนี้มาใหม่
เหรอ มาใหม่เหรอ ไหนดูดิ
คล้ายคล้ายเป็น เบขวัญเบบี้ทีวีสามแต่ว่าตัวเล็กกว่า
มันคืออะไร แต่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เบบี้ทีเหรอ
เบบี้ที
อ๋อ มันคือเบบี้ที
จะได้ไหมวันนี้
มาดูกัน ต้องได้นะ
ใช่เราได้
โอ้มันไม่เข้าล็อกอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยนึกว่าล็อก
อุ้ย ล็อก ล็อก เออ หมดไปกี่เหรียญแล้วเนี่ย อุ้ย ฮะ อุ้ย ก็คิดว่าล็อก โอ้ ถ้าหมดก็ <laughs> ต้องแลกเพิ่ม <laughs> โอ้ย อะไรมา ไม่ล็อก ไม่ถึงรอบ เฮ้ย จะติดด้วยอ่ะ
จริง
มันตีเราทำไง
ไม่เป็นไร
ขยับขวาได้
ขยับเอา เย
โอ้โหตายเลย
้โอ้ตั้งเลย เมื่อไหร่จะได้เนี่ย น่าจะหมดไปสองร้อยแล้วมั้ง
เหลือสี่เหรียญ
สี่เหรียญ ไปแลกเพิ่มเลย เหรียญสุดท้าย สองร้อยเก้าสิบบาท ใช่ไหมลูก
เหรียญกับสุดท้าย
ฮะ ยังไม่หมดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โห อีกกี่เหรียญ
เหรียญสุดท้าย
อันนี้เหรียญสุดท้ายของแท้ <laughs> เออ ขอให้ได้เถอะ สองร้อยเก้าสิบบาท ยังไม่ได้เลยอ่ะ ขอให้ได้เถอะ ขอให้ได้เถอะ ล็อก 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 อุ้ย แรงไปเท่าไหร่ สองร้อย
สองร้อย
โอ้โห ดีไซน์ ขอให้ล็อก ขอให้ล็อก เฮ้ย โอ้โห อีกหนึ่งร้อย
ขาดทุนราคา โอ้โห
ทำไมไม่มีวี่แววเลยเนาะ
จริง
ไม่มีใครคีบเลยเหรอ ได้สักทีเถอะ เอ้ย โอ้โห ได้สักทีหนึ่ง <laughs> กว่าจะได้ขาดทุนแล้วแหละ เหลือกี่เหรียญ เหลือกี่เหรียญ ลูกเหลือกี่เหรียญ ขอ
ไม่ได้หยอดอะไรหยอดกันนะ
หกเหรียญ หมดไปหมดเท่าไหร่เนี่ย ขาดทุนอะห้าร้อยกว่าใช่ไหม นี่ มีหกเหรียญ แม่จะมาคีบอันนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้